เกิดอะไรขึ้น นายห้างดัง เจ้าของค่ายใหญ่ระดับพันล้าน เคลื่อนไหวถึงต้นข้าวแบบนี้ เรื่องนี้ไม่ธรรมดา และอาจเปลี่ยนเส้นทางวงการลูกทุ่งไทยไปตลอดกาลค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน แอดไอจาก GOSSIP BUZZ นะคะ วันนี้แอดมีเรื่องใหญ่ เรื่องสดและเรื่องด่วนสุดๆ เกี่ยวกับน้องต้นข้าวสุปรียา ที่บอกเลยว่าในรอบหลายเดือนที่เราทำข่าวน้องมา เหตุการณ์นี้แรงที่สุด เพราะคนที่ออกมาเคลื่อนไหวไม่ใช่ใครที่ไหน แต่เป็นนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายใหญ่ที่ปลูกปั้นศิลปินพันล้านและร้อยล้านวิวมาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ และโพสต์ที่ท่านเขียนทำวงการสะเทือนทั้งแถบค่ะ แอดไอขออนุญาตเล่าแบบละเอียดตั้งแต่ต้นเรื่องถึงปลายเรื่อง พร้อมวิเคราะห์แบบจัดเต็มเหมือนเดิมนะคะ ทำไมนายห้างถึงพูดถึงเด็กม หนึ่ง คนนี้ คืนที่ผ่านมานายห้างประจักษ์ชัย โพสต์ข้อความสั้นๆ แต่สะเทือนวงการว่า อยากชมคอนเสิร์ตลูกทุ่งแท้ๆ น้องต้นข้าว น้องปันปัน น้องไมมิน โฟร์ เอส น้องพึ่งหวาน บนเวทีดาว จะขอคิวแต่ละค่ายด่วน ไม่ต้องยืดยาวค่ะ แค่ประโยคเดียว แต่คนในวงการเขาอ่านออกทันทีว่า นี่คือสัญญาณอะไรบางอย่าง เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมานายห้างไม่ค่อยพูดถึงนักร้องหน้าใหม่แบบพร่ำเพรื่อ แต่ครั้งนี้ท่านเลือกพูดถึงต้นข้าวโดยตรง และที่แรงกว่านั้นคือ ท่านไม่ได้พูดถึงแบบชมน่ารักธรรมดา แต่ใช้คำว่า ดาวรุ่งแห่งปี คำนี้ในวงการลูกทุ่งหนักมากนะคะทุกคน ทำไมคำนี้ถึงทำวงการสั่นสะเทือน เพราะคนที่ถูกประทับตราว่าดาวรุ่งแห่งปีจากนายห้าง ส่วนใหญ่คือคนที่ดังยาว มีเอกลักษณ์ และมีผลงานระดับปรากฏการณ์ ไม่ว่าจะเป็นลำไยไหทองคำ มีนตราอินทิรา หรือศิลปินพันล้านวิวอีกหลายคน ครั้งนี้เด็กม หนึ่ง ที่ยังไม่มีค่ายกลับถูกพูดถึงในระดับเดียวกัน และต้องไม่ลืมนะคะว่า น้องต้นข้าวคือเด็กสาววัย สิบสาม ที่เพิ่งแจ้งเกิดไม่นาน แต่ผลงานด้านกระแสไม่ธรรมดาเลยค่ะ โพสต์นี้ของประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับประเทศกำลังสะท้อนความต้องการของคนดู และแฟนเพลงลูกทุ่งนักใหม่ว่า หนึ่ง เขาอยากเห็นเวทีรวมดาวลูกทุ่งตัวจริง ประจักษ์ชัยเอ่ยชื่อศิลปินดาวรุ่งหลายคน ต้นข้าวสุปรียา ปินปินส์ ไมมิน โฟร์ เอส พึ่งหวาน โดยตั้งคำถามเชิงท้าทายว่า จะขอคิวแต่ละค่ายได้ไหม นี่หมายถึงการรวมศิลปินดังจากหลายค่ายหลายบ้าน ขึ้นโชว์บนเวทีเดียวกัน ซึ่งปกติทำยากมากเพราะติดสัญญาติดระบบค่าย ไฮไลท์สำคัญ เขาอยากได้ต้นข้าวขึ้นเวทีแบบชัดเจน ชื่อต้นข้าวถูกวางไว้เป็นอันดับแรกในโพสต์ สะท้อนว่าในสายตานายห้างใหญ่คนนี้ ต้นข้าวคือดาวที่คนอยากดูมากที่สุดในประเทศ สาม. โพสต์นี้กำลังสะท้อนกระแสที่แรงกว่าที่คิด การที่นายห้างระดับประเทศออกมาโพสต์แบบนี้ แปลว่ากระแสน้องต้นข้าวแรงจริง คนในวงการจับตามอง คิวงานของศิลปินเหล่านี้กำลังขายได้มากจนต้องเปิดปากกลางโซเชียล สี่. กลายเป็นสัญญาณสำคัญของวงการลูกทุ่ง โพสต์นี้สื่อถึงว่า วงการลูกทุ่งกำลังจะมีปรากฏการณ์ใหม่ ถ้าศิลปินเหล่านี้ได้ขึ้นเวทีเดียวกัน โดยเฉพาะต้นข้าว และล่าสุดก็เกิดอีกหนึ่งกระแสใหญ่ในวงการค่ะ เมื่อประจักษ์ชัยไหทองคำนายห้างค่ายเพลงพันล้าน ผู้ปลุกปั้นศิลปินชื่อดังมากมายออกมาโพสต์แบบชัดเจนว่า อยากเห็นการรวมตัวของศิลปินลูกทุ่งตัวจริงบนเวทีเดียวกัน หลายคนอ่านแล้วคิดว่าเป็นโพสต์ชมธรรมดา แต่คนในวงการรู้ค่ะ ว่าถ้านายห้างโพสต์ถึงใคร นั่นคือคนที่นายห้างจับตา ไม่จำเป็นว่าท่านจะเอาเข้าค่ายนะคะ เพราะตอนนี้งานของน้องต้นข้าว เต็มปี คิวจองล่วงหน้า ค่าตัวเทียบศิลปินดัง และยังเรียนอยู่ แต่สิ่งที่มันน่าคิดคือ นายห้างเห็นศักยภาพน้อง และคนในวงการก็เริ่มมองตรงกันว่า ต้นข้าวอาจกลายเป็นฟันเฟืองใหญ่ในการดันวงการลูกทุ่งไทยยุคใหม่เลยค่ะ แล้วเรื่องค่ายเพลงล่ะ หลายคนเข้าใจผิดมานานมากว่า น้องเข้าค่ายนั้นค่ายนี้แล้ว แต่ต้นข้าวเคยพูดชัดบนเวทีว่า สังกัดเดียวของหนูคือ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ค่ะผอ.สมพงษ์คือผู้บริหารใหญ่ ครูนิวคือผู้จัดการที่ดูแลคิวงานและการเรียน ยานีคือผู้คุมกฎสูงสุดในบ้าน ไม่มีค่ายใดมีสัญญานะคะ ดังนั้นโพสต์ของนายห้างจึงยิ่งทำให้สังคมจับตาว่า นี่คือการยอมรับหรือคือสัญญาณอะไรใหม่ในอนาคต ทำไมเด็กคนนี้ถึงถูกพูดถึงทุกวัน เพราะต้นข้าวทำสิ่งที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน ดังโดยไม่มีค่าย ดังโดยไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง ดังเพราะเสียงล้วนๆ ดังเพราะน้ำใจและความจริงใจ คอนเสิร์ตแต่ละงานคนล้นตลาดล้นเวที เด็กผู้ใหญ่ผู้สูงอายุ น้ำตาไหลทุกครั้งที่น้องร้องเพลง และเหตุการณ์ล่าสุดที่โคราช สามบทเพลงทำเอาคนเป็นหมื่นเงียบ บางคนยกมือไหว้ร้องไห้ตาม มันไม่ใช่กระแสธรรมดา แต่นี่คือพลังศรัทธาค่ะ แล้วโพสต์ของนายห้างส่งผลอะไร ผลมันเกิดทันทีค่ะ คนแชร์กระหน่ำ แฟนคลับดีใจ ค่ายเพลงจับตา คนในวงการพูดถึงแบบไม่หยุด เพราะนี่คือครั้งแรกที่นายห้างระดับประเทศ พูดถึงเด็กม หนึ่ง ที่ไม่สังกัดค่ายไหนเลย มันคือเหมือนตราประทับว่า น้องต้นข้าวไม่ใช่ดาวชั่วคราว แต่เป็นดาวที่กำลังจะขึ้นสู่ระดับประเทศจริง ๆ อัปเดตคะแนนไทยรัฐที่สุดแห่งปี ถึงแม้น้องจะพูดชัดว่าไม่ยึดติดรางวัล ไม่อยากให้แฟนคลับไปดราม่า แต่ในความจริง คะแนนของน้องต้นข้าวยังยืนอยู่ใน top three ของประเทศ ที่ล่าสุดแอดไอเช็คมา อันดับยังคงแกว่งอยู่ระหว่าง อันดับที่ หนึ่งแพทริก อันดับ สอง ต้นข้าว อันดับ สาม ฟรีนแดกกี้ และอย่างที่เรารู้ แค่ติด top three ก็ได้ขึ้นบิลบอร์ดที่นิวยอร์ก โอกาสระดับชีวิตเปลี่ยน เพราะในประวัติศาสตร์ มีศิลปินลูกทุ่งเพียงคนเดียวที่เคยขึ้นบิลบอร์ดไทม์สแควร์คือต่ายอรทัย ถ้าต้นข้าวขึ้นไปได้ จะเป็นเด็กอายุ สิบสาม คนแรกในประวัติศาสตร์ไทยค่ะ เป็นโอกาสที่ห้ามชะล่าใจเด็ดขาด ความหมายของคำว่า ดาวรุ่งแห่งปี ในสายตานายห้าง นี่แหละค่ะ คือใจกลางของวันนี้ คำนี้หมายถึง มีแววเปรี้ยง มีพลังมหาศาล แรงแบบไม่มีอะไรมาหยุด และกำลังกลายเป็นอนาคตของวงการ พอเอามาจับกับกระแสของต้นข้าวตอนนี้ มันเท่ากันพอดีเหมือนจิ๊กซอว์ค่ะ โพสต์เดียวของนายห้างทำให้ทั้งวงการหันมามองต้นข้าวอีกครั้ง ไม่ใช่แค่ความดัง แต่เพราะต้นข้าวมีเสียง มีเสน่ห์ มีน้ำใจ มีมารยาท และมีของจริงที่หาได้ไม่ง่าย ๆ ค่ะ เด็กผู้หญิงอายุ สิบสาม ปี ที่ถูกทั้งวงการเรียกว่า ช้างเผือก วันนี้ได้รับการยืนยันจากนายห้างระดับประเทศอีกหนึ่งคนค่ะ และเส้นทางต่อจากนี้แอดไอบอกเลยว่ามันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแน่นอนค่ะ แอดไอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูข่าววันนี้นะคะ Gossip Buzz จะอยู่ข้างน้องต้นข้าวและแฟนคลับเสมอค่ะ มีอะไรอัปเดตแอดไอจะรีบเอามาเล่าให้ฟังทันทีค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ